อย่าโอนเงินก่อนดูรถตัวจริงนะคะ ให้ปลอดภัยที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับรถครอบครัวราคาสุดคุ้มจากช่องรถยนต์มือสองภาคใต้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอแนะนำรถบ้านมือเดียวที่บอกเลยว่าน่าใช้สุดๆค่ะ นี่เลยค่ะ Honda CRV ปี 2003 เครื่อง 2,000 ซีซี รถบ้านแท้มือเดียวจากเจ้าของเดิม ไม่ใช่รถประมูลแน่นอนค่ะ 100%สภาพภายนอกสีสวย เดิมๆทั้งคัน ฝากระโปรงหน้าและท้ายเดิม น็อตไม่ขยับ ไม่มีชนหนักแน่นอนค่ะ ภายในเบาะหนังสวย สะอาด แอร์เย็นฉ่ำ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ เครื่องยนต์ดี ช่วงล่างแน่น ขับนุ่ม ใช้งานได้ทั้งในเมืองและออกต่างจังหวัดสบายๆ ที่สำคัญ คันนี้ติดแก๊ส LPG ประหยัดน้ำมันมากๆค่ะ เติมเต็มถัง ขับได้ไกลสุดๆ เลขไมล์อยู่ที่ 227,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นไมล์แท้จากศูนย์เลยค่ะ ราคาเงินสดอยู่ที่เพียง 89,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถพร้อมเล่มสวย เอกสารครบ พร้อมโอนทันที ใครสนใจดูรถได้ที่เพชรเกษม 62/2 ตรงข้ามตลาดบางแค ใกล้ MRT บางแคเลยค่ะ หรือโทรสอบถามคุณเอ็มได้ที่ 098-268-9538 อย่าลืมนะคะ มาก่อนได้ก่อน รถดีแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ค่ะ
คันนี้คือ Chevrolet Captiva LT ปี 2012 รถ SUV ขับเคลื่อน 4 ล้ออัตโนมัติ แบบ 7 ที่นั่ง บอกเลยว่าคันนี้เหมาะมากสำหรับครอบครัวที่ชอบเดินทางไกล หรือชอบแนวลุยๆหน่อย มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ซีซี เครื่องยนต์และเกียร์ใช้งานดี เข้านิ่ม เปลี่ยนครบไม่มีสะดุด แอร์ดิจิตอลเย็นฉ่ำมากค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสภาพสวย ช่วงล่างแน่น เงียบไม่มีเสียงดัง ไฟหน้า Minor Change ดีไซน์ใหม่ดูทันสมัย สีสวยตามรูปถึง 90%มีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนครบ ภาษีขาดแค่เดือน 68 เท่านั้น ราคาอยู่ที่ 136,900 บาทค่ะ สามารถต่อรองหน้ารถได้นิดหน่อยนะคะ ถ้าสนใจดูรถได้ที่เอกชัย 109 โทรเลยที่ 095-195-3810 คุณเจมส์ รถครอบครัวคันนี้ดูดี ขับสบาย และคุ้มค่ามากๆค่ะ อย่าลืมนะคะ รถสวยแบบนี้มาไวไปไวแน่นอน
Honda CRV 2.4 Auto Top EL 4WD ปี 2008 เป็น SUV ขับเคลื่อน 4 ล้อ ออโต้เต็มระบบตัวท็อปสุด เหมาะกับครอบครัวหรือคนที่ชอบความสะดวกสบายในการขับขี่ เครื่องยนต์ 2.4 ลิตร ออโต้เต็มระบบขับสบาย ภายในกว้างเบาะหนังนุ่มสภาพสวย พร้อมสำหรับครอบครัวใหญ่ แอร์เย็นฉ่ำพร้อมอุปกรณ์ครบครัน รถสวยสีสภาพดี เหมาะสำหรับใช้เดินทางไกลหรือขับประจำวัน ราคา 248,000 บาท ขายเงินสด พิเศษออกรถวันนี้แถมฟรี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย ขัดสีเคลือบสี ดูรถได้ที่ปทุมธานีคลอง 5 คลองหลวง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 081-711-1685 คุณสอน หรือ 062-238-2519 คุณเกียว รถครอบครัวคันนี้เหมาะมาก ๆ กับทุกคนในบ้านค่ะ ขับสบายดูดีพร้อมใช้งานทันที Toyota Avanza E ปี 2013 เป็นรถเก๋ง 7 ที่นั่งขนาดกระทัดรัด แต่ใช้พื้นที่ภายในได้อย่างเต็มที่ เหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กถึงกลาง เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร เกียร์ธรรมดา ขับสนุก ใช้งานง่าย เบาะกำมะหยี่นุ่ม นั่งสบาย พร้อมสำหรับทุกการเดินทาง ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีด ช่วยประหยัดน้ำมัน รถสภาพสวยพร้อมใช้งานไม่ต้องซ่อมเพิ่ม ราคา 139,000 บาท ดูรถได้ที่นัดหมาย สอบถามรายละเอียด โทร 081-989-7029 หรือ 088-956-4639 หรือ 088-956-4639 คันนี้เหมาะมาก ๆ สำหรับครอบครัวหรือคนที่ต้องการรถประหยัด ใช้งานง่าย พร้อมเดินทางไกล Mitsubishi G-Wagon ปี 2005 เป็นรุ่นออโต้ ตัวท็อปสุด พร้อมระบบ 4x4 และเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ เครื่องแรง ขับมันๆ เครื่องเดิมโรงงาน 2.8 พร้อมเกียร์ออโต้ ใช้งานได้ครบ แต่งแนวออฟโรดส่งลุง มีล้อแบล็กลี่ขอบ 16 สวยๆ เบาะหนังแท้เดิมโรงงาน นั่งสบายทุกการเดินทาง แอร์ดิจิตอลหน้าหลัง เย็นชุ่มฉ่ำ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์เพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆ พร้อมใช้งาน รถบ้านมือเดียว เล่มพร้อม ชุดโอนครบ ภาษีปี 69 ราคาเงินสด 139,000 บาท ดูรถได้ที่มีนบุรี ถนนประชาร่วมใจ กรุงเทพมหานคร สนใจติดต่อ 095 95 95 9085 คันนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบรถทรงลุย ขับสนุกทั้งทางเรียบและทางวิบาก ถ้าอยากได้รถบ้านพร้อมลุย ซื้อไปขับได้เลย ไม่ต้องซ่อมอะไรเพิ่ม Chevrolet Trailblazer 2.8 LT 4WD ปี 2013 ราคาเงินสด 279,000 บาท มือเดียวป้ายแดง รถครอบครัว 7 ที่นั่ง ขับดีนั่งสบาย รถผู้หญิงใช้เองดูแลดี ช่วงล่างนิ่ง เครื่องเกียร์สมบูรณ์ สีสวยภายในสะอาด ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำ รถพร้อมใช้งานไม่ต้องซ่อมเพิ่ม การันตีคุณภาพ 100%หากพบว่ารถมีปัญหา เช่น พลิกคว่ำ จมน้ำ สวมทะเบียนหรือซากตัดต่อ ดูรถได้ที่ 85 มอเตอร์ โทรศัพท์สนใจ 084 164 6741 คุณอาร์ม หรือ 062 161 4156 คุณจะเอ คันนี้เป็นคันสุดท้ายของคลิปวันนี้นะคะ ถ้าสนใจคันไหนข้อมูลอยู่ใต้คลิปเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดรถมือสองคุณภาพดีคันต่อไปค่ะ